มันใหญ่ มันสูง มันมองไม่เห็นชัดนะจ๊ะ ทางนั้นน่ะ นี่ เก็บสองไม้สองมือเลยจ้ะ มันมาก นี่จ้ะ ย่าดาวจะพาเก็บก่อนนี่ ดูยอดเขาจ้ะ นี่ ยอดสุดอยู่นู่น <laughs> สุดอยู่นู่นจ้ะ คัดเอาอันเตี้ยๆ มันเนาะจ้ะเนาะ ยอดสุดอยู่นั่น แล้วก็คัดเอานี่ โอ้โห พี่น้องเอ้ย หักมันจ้ะ มันๆ เลย อย่างเมามันเลยพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์ วิถีชีวิตบ้านๆ หาอยู่หากินในต่างแดนจ้ะ คลิป 2 จ้าพี่น้อง มาต่อๆ กันจ้ะ มา เก็บนี่ คลิป 1 ได้แล้วตะกร้านั่นจ้ะ คลิป 2 มาเก็บต่อมา เด้อ คันลากเก็บหัวอัด นี่เปิด เก็บกันต่อจ้ะพี่น้อง อ้าย หลาย มา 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 นี่จ้า กูดนอร์เวย์มาเด้อ มา มา ทัก
โอเค
นี่จ้ะพี่น้อง ช่วยย่าดาวเลือกหนึ่งจ้ะ จะเก็บตังไหนก่อนดี <laughs> ไม่รู้ยังจะเก็บตังไหนก่อนดีเด้อ โอ้ย แดดกระส่องหุ่นอ่ะ แม่นหมดหุ่น หุ่นจ้ะ ใช่หมดเลยเด้ ไปย่าดาวจะเก็บตังไหนพี่น้องช่วยเก็บเด้อ ช่วยเลือกเด้อจ้ะ นี่ เก็บอีกจักหน่อยก่อน คุณปู่ว่าเดี๋ยวจะไปหาเก็บหม่องอื่นอีก อย่าเพิ่งเก็บหม่องเดียวหลายวะล่ะ นี่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่ โอ้ย มันหลายๆ ก็ไม่รู้จะเลือกพี่น้องเอ้ย มาช่วยย่าดาวเลือกหนึ่งจ้ะ ใส่ตะกร้าลงไป ไม่รู้จะเก็บตังไหนก่อนเนาะ จ้ะ ต้นนี้เด้อจ้ะ เดี๋ยวยอดเขา เดี๋ยวย่าก็จะมาคัดเอาก้านเขาจ้ะ โอ้ย คักคักคัก โอ้ย ถูกก็ไม่ได้เลยเด้ ถูกก็อ่อนหักวะ นี่ ย่าดาวยิบพาหัก นี่ ดูยอดเขายังพี่น้อง ย่าดาวให้ดูยอดยังจังน่ะ มันสูงริบลิ่ว เก็บไม่ถึง ถ่ายไม่ถึง มันจะเก็บไม่ถึง นี่จ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ย่าดาวไม่รู้จริงๆ หาตรงไหนก่อนดีแหละ มากหลายเนาะ น่ะ ไม่รู้จะเลือกตรงไหนก่อน มากโพด มีแต่งามๆ จ้ะ น่ะ ย่าดาวก็เลือกไม่ถูกเด้อจ้ะเด้อ วนไปวนมาอยู่นี่แหละ ตื่นเต้นกับย่าดาวกันหน่อยจ้ะ มันหลายกะด้อ มาเด้อ มาเก็บผักกูดกับย่าดาวกันพี่น้อง มาช่วยกันเก็บจ้ะ ย่าดาวไม่รู้จะเอาตรงไหนก่อนนี่น่ะ มันมากกะด้อโพด แต่ก็มันก็ยะสูงได้แล้วแหละ แต่ว่าเขาว่าสูงๆ จ้ะ ว่ามันอร่อยก้านมันก็เอาเด้อพี่น้องว่า คอมเมนต์มา ย่าดาวก็เอาจ้ะ ย่าดาวว่าอร่อยดี โอ้ย นี่เขาเรียกผักกูดป่านอร์เวย์พี่น้อง หลาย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  ตะกร้าสองนี่ย่าก็สิเอาไม่มากดอกจ้ะ พาพี่น้องเก็บดูไป หาไปเนาะจ้ะเนาะ หาเลือก มันก็เหมือนกันหมดอะ เพียงแต่แก่กับอ่อน นี่จ้ะ เดี๋ยวให้ดูย่าดาวกัน นี่จ้ะ ตอนนี้ก็ดูย่าดาวไปก่อน นี่จ้ะ จ้ะ คลิปสองจ้ะพี่น้อง เต็มเลยผักกูด นี่ นั่งงงในดงผักกูดนี่แหละพี่น้อง นี่ ย่าดาวนั่งให้ดูในดงผักกูดจ้ะ นี่ ดงผักกูด ดงผักกูด นี่คือตะกร้าที่สองละพี่น้อง แล้วก็พี่น้อง พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ มา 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 ตะกร้าที่สอง เก็บผักกูดละกันนี่ นั่งหายเหนื่อย หลบแดดร้อน ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเกือบทุ่มหนึ่งแล้วจ้ะ พากันออกมาค่ำ มัวแต่พากันนั่น ไปเก็บต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวย่าดาวกดกล้องลงจักหน่อยกันเนาะจ้ะเนาะ ยังจะได้เห็นเนาะจ้ะเนาะ เก็บจ้ะพี่น้อง เก็บมา เก็บที่นี่จ้ะ มันใหญ่ มันสูง มันมองไม่เห็นชัดเนาะจ้ะ ทางนั้นน่ะ นี่ เก็บสองไม้สองมือเลยจ้ะ มันมาก นี่ โอ้ย เต็มตะกร้าอีกแล้วพี่น้อง ได้ถึงตะกร้าเลยจ้ะ มันมากโพด นี่อีกก้อนนึงจ้ะ <laughs> น้องดูได้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย เก็บ เก็บเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บกับย่าดาวกันเด้อต้นนี้ นี่เห็นไหม นี่จ้ะ น่าสะออนกับย่าดาวกันไว้จ้ะ เต็มเลย นี่มันจะป่าก็ทั้งนั้นเลย ย่าดาวกินตื่น ก็อยู่แถวบ้านมันก็มีอยู่จ้ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นดงกันนี่นะ นี่เป็นดงเลยเนาะ ไป เก็บไปคุยไปพี่น้อง กินไม่รำคาญจ้ะ เก็บดาคุยดาเถอะเนาะ นี่จ้ะ ดูเด้อ ดูต้นใหญ่ก็ได้จ้ะเด้อ นี่ ดูต้นใหญ่ก็ ไปดูตรงไหนดอนหน่อยๆ ที่นี่ นี่ นี่ พี่น้อง แดดส่องเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ดูเด้อ ดูกอเขา แต่ว่ากอเด้อ ทำเห็นตอนน้อยๆ เนาะแกเอ้ย แกกี่ตื่นก็ย่าดาวคักแหละพี่น้อง นี่ขนาดนี้ย่าดาวยังตื่นเลยจ้ะ โอ้ย มันอ้วนคักนะ จ้ะ อ้วนคักอ้วนแน่ เอ้ย อ้วนอีหลีเหรอ ใส่ตะกร้าไปจ้ะ กอนี้เด้อจ้ะ นี่ขอถ่ายรูปจะไปกันเด้อ นี่จ้ะ ย่าดาวจะพาเก็บกอนี้ นี่ดูยอดเขาจ้ะ นี่ ยอดสุดอยู่นู่น <laughs> สุดอยู่นู่นจ้ะ คัดเอาอันเตี้ยๆ มันเนาะจ้ะเนาะ ยอดสุดอยู่นั่น แล้วก็คัดเอานี่ โอ้โห พี่น้องเอ้ย หักมันจ้ะ มันๆ เลย อย่างเมามันเลยพี่น้อง แต่หลายแล้วดิ คักเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย พี่น้องเอ้ย มาดู มาดูกัน นี่เด้อ นี่เด้อ คักไหมจ้ะ ย่าดาวถ่ายขึ้นให้ดูนี่ พี่น้อง ผักกูดป่าทั้งนั้น ผักกูดป่านอร์เวย์จ้ะ แต่เห็นตอนอ่อนๆ เนาะพี่น้อง จะขนาดไหนเนาะจ้ะเนาะ นี่ขนาดเห็นตอนเฒ่าแล้วจ้ะ แก่หมดแล้วซ้ำ นี่ นี่ เก็บนี่ นี่จ้ะ นี่ ตอนนี้ก่อนนี่ พอได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตื่นก็ย่าดาวไหมจ้ะ ตื่นแล้วก็แล้วแต่พี่แต่น้องเลย มันอ่อนทั้งนั้นเลย ถึงจะอีก อายุแล้ว ที่เรียกอะไรเนี่ย นี่ตอนนี้ก็งาม ให้ดูยอดกันจ้ะ นี่ อ่ะ เด็ด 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 พี่น้อง มา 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 นี่ ฟังเสียงเด็ด ฟินเวอร์เนาะ เสียงหักมาจ้ะเนาะ ปั๊ว ปั๊ว เก็บเพลินเลยจ้ะ หลายคัก ใส่ไป มาต่อกันจ้ะคุณน่ะ พาดูเต็ม ที่เดินไม่เอา ไปมุนเอาในป่านี่แหละ หาอ่อนเนาะ ให้พี่น้องดูตอนเวลาหัก ตาไม่เห็นจ้ะ แดดส่อง พี่น้องเห็นไม่ชัดนะจ๊ะ อุ้ย อุ้ย ใส่ตะกร้าก่อน กรอบ อาจจะสั่นด้วยจ้ะพี่น้อง มองไม่ชัดเนาะ มันใต้ไม้ดา นี่ ตัวก้อนนี้ ก้อนนี้ ก้อนนี้ เห็นชัดอยู่เนาะ นี่เนาะ เนาะ จ้ะ อ่อนมันจักอันนั่นนี่ เต็มตะกร้าอีกแล้วพี่น้อง นี่ตะกร้าย่าดาวก็เต็มอีกแล้วจ้ะ นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อีกจ้ะ ก้อนนี้ ก้อนนี้ มาหาก้อนนี้จ้ะ ไก่พวกนี้จ้ะพี่น้อง อีกก้อนนี้จ้ะ นี่ เอาก้อนนี้กันนะ โอ้ย ฟินเวอร์ ฟินเวอร์ หักปั๊วปั๊วเลยเนาะ จ้ะ ใส่ตะกร้าไปก่อนนี่ โอ้ย สนุกพี่น้อง เพลินหักเลยจ้ะ สนุกหักกะย่าดาวไหมพี่น้อง สนุกหักกันเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย หักแบบเพลินๆ เลย แถมตอนนี้ก็เลือกเอาอะไรแหละ มันจะดูจะเอาทางไหนแล้ว เต็ม ตอนกันแก่ก็ มันใหญ่หลายแล้วก็เอา ไม่อยากเอา แต่อ่อนๆ เอาเนาะ อ่อนๆ แล้วก็คัดเอาตามสบาย มันแก่ก็คัดมาเอาหม่องเก่านี่แหละ ไปจ้ะ ค่อยๆ หาขึ้นไปรถนี่ อันตัวเมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ อันนี้ตัวกินไม่ได้ แดดส่องเนาะ อันนี้เขาบอกตัวนี้ อยู่ในยูทูบที่เขาบอกมาจากคนเขารู้มาบอกว่า ตัวเป็นขนแบบนี้จ้ะ อันไม่กินไม่มีพิษสะสม นี่ตัวนี้ตัวกินได้ มันต่างกันจ้ะ อยู่ข้างกันก็ นี่ อยู่ข้างกันได้ เองก็เลือกอ่อนกินได้จ้ะ มันไม่แปลกแล้วเขาบอกมันพิษสะสม นี่เราเก็บต่อจ้ะ โอ้ย เต็มตะกร้าเลย เอาแบบเมามันเลย จะกินแบบไหน หักเอา หักเอา พี่น้อง หักเอาเลย เลือกเอาเลยจ้ะ แดดส่องกันเป็นเงาๆ ด้วยจ้ะ นี่ ใส่ตะกร้าลงไป โอ้ย ตะกร้าตั้ง เต็มตะกร้าอีกแล้วพี่น้อง เต็มตะกร้าอีกแล้วจ้ะ นี่ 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 หัก นี่ จ้ะ หักเลือกเอา เลือกเอา เลือกเอา งั้นเดี๋ยว อันนี้ละมีไหม จ้ะ เอา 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 เอาอ่อนๆ ที่เราชอบกินแบบไหนก็เอาแบบนั้น นี่จ้ะ ไป ต่อ นี่ ถึงย่าดาวเหนื่อยแล้วพี่น้อง ขึ้นเขา ไปขึ้นมอแค่นี้ ไป ไป พี่น้อง ลาไว้ตรงนี้กันเด้อจ้ะ เดี๋ยวหาเก็บขึ้นไปรถเด้อ บอกลาแค่นี้เนาะจ้ะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า
ไงพี่น้อง ดูคลิปนี้แล้วถูกใจไหมจ้า เก็บผักกูดนอร์เวย์น่ะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ย่าดาวเด้อจ้ะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของย่าดาว ย่าดาวจะได้อัปเดตให้ดูเรื่อยๆ เนาะจ้า ว่าสิพาไปเก็บอะไรตรงไหน กดสั่นกระดิ่งไว้เด้อจ้า ขอบคุณจ้า